โอ้พ่อ
ฮะ
ทำไมมะนาวสวนเราทำไมมันดกอย่างนี้อะพ่อ
มันถือปุ๋ย
มันถือกปุ๋ย
มันถูกปุ๋ย รู้จักไหมปุ๋ย
พ่อก็เป็นเหมือนหนูเอาเก็บพ่อเยอะๆโอ้หญ้าก็ดกเหมือนกันเนาะพ่อเนาะ
เก็บมา เออมันถือปุ๋ยแล้วก็ ถอนออกด้วย
วันหน้าพ่อใส่ปุ๋ยเนี่ยพ่อใส่แต่มะนาวนะพ่อไม่ต้องใส่หญ้านะพ่อนะ
เออขนาดมึงก็
รู้ไหมว่าหนูเนี่ยถอนเนี่ยมันเหนื่อย
เดี๋ยวมึงมาถอนออกเครือหนากูที่ใส่ดอก
ร้อนก็ร้อนแดดก็แดด
ไป เดี๋ยวไปไปนั่งขึ้นในโฮมพุ่นเด้อ
งั้นงั้นพ่อเก็บนะเดี๋ยวหนูค่อยมาถอนใหม่นะ
จ้าไปไปนั่งในโฮมเด้อ
ไปนั่งในร่มโอเคพ่อ
เออ นั่งในโฮม
โอ้แดด แดดทำไมมันแรงอย่างนี้เนี่ย ไหนร่ม เอ้านี่ไงร่ม พ่อบอกว่าให้มานั่งในร่มมันร้อน บางวันก็ร้อนบางวันก็ตกเนาะโอ้ยอากาศบ้านเรา พ่อบอกว่าให้นั่งในร่มแล้วมันจะเย็น ลองดู เผื่อมันดีขึ้น นั่งในร่ม โอ้ย เออสบายขึ้นเยอะเลย แต่แดดก็ยังส่องเหมือนเดิม โอ้ยทำไมมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ย นั่งในร่มก็นั่งแล้วแต่ก็ยังร้อนอยู่
เบิดแนวเฮ็ดเราไปนั่งเกลือขี้ดินบัดนี้
บ้าเจ็บบักนาวเจ็บบักนาว
ฮะ บักนาวคืออยู่ถึงต้นพี่
อันเจ็บชุบมันโลน
ฮะ
เจ็บชุบมันโลน
เอาไปเก็บให้ยังสมมันหล่นเห็นไหม
ว่าชุบมันโลนแล้วชุบต้นบอกไว้หันละ
โอ้ยเขาก็กินแนว มันอยู่เทิงต้นพี่ตัว
บ่กูกินไว้มันโลนพี่ดอก
ไปยังคือเอาหน่วยมันหล่นนี่นี่
โอ้ยสะอ่อนมันโลนนี่ไม่ไม่นี่ละ
สะออดบักนาวหล่น
แม่น
ก็เลยนั่งเกลือขี้ดิน
เออนั่งเกลือขี้ดินเก็บท่อนไว้จังที่ละจังไงสิพกใส่ผ้าแพร่นี่ละเมื่อ
เอาแห้งเถาแห้งเป็นไปเนาะ
ผ้าแพร่กูก็มาอยู่ดอกกูสิพกใส่ผ้าแพร่นี่เมื่อ
เขาไปสะออนปลาสะออนนั่นเจ้าของมาสะออนบักนาวหล่นมันไหม
บ่ ว่ามันเห็นมันหลายเนาะ
บ่
เออพูดน่ะ
เอาคันสะออนก็นั่งเบิ่งอยู่เนี่ยเด้อ
เออ
โอ้เฮ็ดคือเนาะเจ้าเนาะ
อืม
<laughs> สะออนบักนาวหล่นพะนะ โอ้สร้างเป็นเนาะอ่อนซ้อนบักนาวหล่นมัน <laughs> เอา ไม่ยังอีก
ผู้ใหญ่ ไปไหน
เขาไปนั่งทำไมมันจะขาดไหม
อะไร
ล่มอ่ะ
ก็มันร้อนพ่อบอกว่าถ้าร้อนก็ไปนั่งในร่ม
พ่อว่าน่ะ
ค่ะ
ตะเบียนหันบ่บ้อง
จ้า
ขันห้อนมานั่งในโฮม
ค่ะก็มานั่งแล้วแต่ก็ยังไม่เย็นขึ้นยังร้อนเหมือนเดิม
โอ้ยตะบินเอ้ยสอนลูกจังได๋เจ้าเนาะ สอนให้เป็นคือเจ้าของคักเนาะ
อากาศ
ที่เราบอกหันไปนั่งในโฮมไหมบ่ได้ไปนั่งในคันโฮม
ไม่รู้แล้วเดินมาหนูก็เห็นร่มวางอยู่ต้นไม้หนูก็เลยเข้าไปนั่งในร่มเผื่อมันเย็น
ว่ามันจานดาวเทียมหัวจานดาวเทียม <laughs>
โอ้ย
โอ้ คว้าหัวอีกจักเทื่อเนี่ย
โอ้ยเป็นเอามากพี่ผู้ใหญ่
โอ้ ยหากก็เคยเห็นนี่แหละบัดฮะเนี่ย
หนูทำไม่ถูกตรงไหน
ไปนั่งในโฮมมันจังเย็นติ นั่งในกันโฮม
ค่ะ
เออ ไปหาหน่อไม้ดีกว่าโอ้
อะไรของพี่ผู้ใหญ่
ย่างไปหลายเห็นหลายบัดนี้ฮะนี่
อะไรคนนั่งในร่มเฉยๆก็มาหัวเราะ อะไรพี่ผู้ใหญ่เนี่ย
โอ้ยอยู่ไสล่ะ มีบ่นี่ บ่มี มันไปใส่เบิดเขาเจ้ามาลักเอาเบิดแล้วบ่หึอยู่นี่ก็บ่มี อืม อ้ายสิได้กินบ่เนาะแกงหน่อไม้กูมื้อนี้ นี่ก็บ่มี ห่วย มันเบิดแล้วบ่ ใส่มีบ่นี่ เนี่ยบ่มีจักหน่อ เบิดป่าแล้วเด้มื้อนี้ โอ้ยตายตาย โอ้ โอ้ยปวดเหี่ยวได้บัดทีนี้ เฮ็ดจั่งใดวะเหี่ยวนี่เด้อบ่ อือนี่ล่ะ โอ้ยเห็นอยู่บ่โอ้ยปวดเหี่ยวปวดเหี่ยว โอ้ยเหี่ยวหามันตรงนี้ล่ะโอ้ยไผเห็นดอกติอื้อ สินกระทอนยากถกแม่นเลย อื้อ ฮือบัดทีนี้ แม่เฮ็ดจั่งใดน้อ คือนางถือหมองแท้บัดนี้ ฮึ ตาย ออกก็บ่ได้ อือบัดทีนี้
เอาไปใส่นางนี่
โอ้ตาย
คือเอาเสียมนำพี่อ้ายมาว่าสิมาหาก่อนี่ม่วนติ
โอ้เจ็บ อือคือออกบ่ได้
ไปใส่วะ
โอ้
ฮึ เสียงหยังอะฮึ
โอ้ยโอ้ยเฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้มันออกบ่ได้น่ะ คือเข้าถึงหมองแท้
โอ้ย อืม คือบ่บอกพี่อ้าย
โอ้ย ลุกบ่ได้ โอ้ แล้วคือนานมาแท้บัดทีนี้นะ ไปสิเอาออกให้ข่อยบัดทีนี้ พี่อ้าย มาละไป
เออมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
โอ้ย นานมาแท้
เอาอีหลาเฮ็ดหยังอะนะ เฮ็ดหยัง
มาแต่โดนไป
บ่เพิ่งมา เอาคือไปนั่งหน่อไม้
บ่ได้นั่ง
นั่งได้เห็นอยู่ไหม
โอ้ยอีหล่าปวดเหี่ยว
โอ้เตี้ย
เออแล้วมันนั่งถือพอดี
เหี่ยวลุกลุกบ่ได้
มาเอาออกแม่ โอ้ย
โอ้ยจะเป็นยากเนาะ
โอ้
มือลุก โอ้เสียงดังปอกมัน
ป๊าด
โอ้ โหหน่อไม้กู
มันกินได้บ่ล่ะนี่โอ้เจ็บ
ฮะ กินก็กินตัว เคยกินได้ดอก
กินอีหยัง
กินเนี่ยเอารสอีละ
ฮะ เอานอนนี่บ่เอา
เออมุ้ยไปกินอ้ายจะกินดอก
อ้ายคุณรถสันเก็บแล้ว
เอา
ได้สิย่างเมื่อเฮือนได้บ่ทีนี้
ไปเมื่อท้ายาหาอ้าย
โอ้ย
โอ้ย
เนาะ โอ้ย
ทีมเดียวกันเลย ถามเอาแม่รถว่ากู